สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่ลานแคมปิ้งกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเตรียมของให้ซานต้าเวลาที่เรามาแคมปิ้งกันนะคะ ก็เวลาที่เรามาแคมปิ้งนะคะ นอกจากที่เราอ่ะจะต้องเตรียมของเราเองแล้วใช่ไหม เราต้องเตรียมของหมาของซานต้ามาด้วยนะคะ ก็นี่เลย ใหญ่มากนะ อันนี้ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าครั้งนี้เราจะพาซานต้ามาว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาจะมาเปิดกระเป๋ากันดูว่าของซานต้าข้างในกระเป๋านี้มีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้จัดสวยงามนะทุกคน ปกติเนี่ยกระเป๋าใบนี้ก็คือจะเอามาอันใหญ่แบบนี้เลยนะ ของซานต้าล้วนๆเลยนะอันเนี้ย เออ อันแรกเลยนะคะ อ่า เราไม่ได้เรียงอะเนาะ ก็อันนี้เลย อันแรกก็คือสาย สิบ เมตรนะคะ อันนี้จะเอาไว้เกี่ยวซานต้าเวลาซานต้าลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็กันไว้เผื่อแบบว่าเขาลอยไปไกล เพราะว่าอย่างแม่น้ำเพชรบุรีเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะแรง ไอ้ตรงช่วงกลางๆอะนะ เราก็ เสียวซานต้าแบบว่าลอยไปแล้วไม่กลับมา แล้วก็คอยไว้ดึงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเวลาที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็จะปล่อยใช้สายตัวนี้นะคะ แบบว่าให้เขาวิ่งได้ไกลๆอิสระอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะพกตัวนี้ไว้ตลอดนะ อันนี้มาทุกครั้ง อ่ะ อีกอันนึง อันนี้อันใหญ่เลย อันนี้เป็นชูชีพหมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่พอดีกับซานต้าเลยนะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ให้ซานต้าเวลาที่เขาลงไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีอ่ะเขาว่ายแล้วเหนื่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็จะใส่กันไว้ดีกว่านะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเหนื่อยแล้วเขาไม่ยอมเลิกเล่น แล้วเขาก็จะไม่รู้ตัวเองเนาะ อืม กันแบบมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นก็ใส่ไว้ก่อนนะคะ
แม่ครับซานต้าอยากไปว่ายน้ำครับ
โอเค ตอนนี้คือมีหมาตัวข้างๆงีด คือพอเอาอุปกรณ์ออกมาปุ๊บ เหมือนนางจะรู้ว่าในกระเป๋าอันนี้คือเป็นของนางทั้งนั้นเลยนะ นางก็จะแบบได้ทำอะไรหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ อันนี้อันที่สาม อันที่สาม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล่นน้ำของซานต้านะคะ ก็คือไม้เขียวอันนี้เนาะ ก็เวลาแบบ เวลามันลงน้ำมันจะลอยน้ำได้เนาะ เออ ซานต้าก็จะชอบเล่นอันนี้มาก ก็คอยพกมาเรื่อยๆ ทุกครั้งนะคะ เวลาเล่นน้ำมีอันนี้ อ่า อันต่อไปของเล่นเหมือนกัน ซานต้ายังไม่ต้อง คอยก่อน คอยก่อน อันนี้เป็นของเล่นซานต้าเหมือนกันนะคะ ที่เราพกมาเวลามาแคมป์ มันจะเป็นแบบตุ๊กตาประเภทที่แบบว่ามันไม่มีเสียงดังอะ เออ เวลาเนี่ยซานต้าบีบอะไรเงี้ย เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม มันจะเป็นแค่เสียงลมอะ ซึ่งมันก็จะไม่ ไม่รบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แต่หมาชอบนะ เออ ก็ตุ๊กตามาเผื่อเนาะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นพวกนี่เลย อันนี้จะเป็นสายคาดเอว เราไว้คาดเอวแบบนี้ เราก็มันจะเป็นแบบกระเป๋าแบบนี้ไว้ใส่อาหารหรือขนมได้นะคะ แบบไว้ฝึกน้องหมาของเรา อย่างบางทีตอนเช้าอย่างเงี้ยเราไปเล่นบอลกับเขา หรือว่าเล่นเล่นของเล่นอะไรเงี้ย เราก็จะให้รางวัลเป็นขนม เวลาที่เขาทำโอเคทำดี อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไว้คาดเอว อ่า ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารของซานต้านะคะ อันนี้เราก็จะใส่กล่องล็อกมาเลยนะ เพราะว่าเรามีเหตุการณ์ที่ว่าเราเจอหมามาขโมยอาหารซานต้าไปสองครั้งแล้วนะ เออ เราก็เลยจะใส่กล่องอันนี้ไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วข้างในเนี่ยก็จะแกะมาเป็นพอชั่นแบบแต่ละมื้อนะ ก็คือหนึ่งมื้อซานต้ากินเท่านี้ ก็จะแบ่งไว้เลย จะได้ไม่ต้องมานั่งชั่งตวงอะไรอีกนะคะ อ่ะ แล้วก็อันเนี้ยมันกันหมาขโมยใช่ไหม แล้วก็กันพวกมดแมลงอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็เก็บกลิ่นทุกอย่างแหละ ไม่งั้นบางทีที่เจออ่ะก็มีมดมีแมลงมาเจาะแบบเจาะไอตัวถุงซิปล็อกได้เลยนะ ถ้าเราไม่ใส่อย่างเงี้ยอีกชั้นนึงอ่ะ เออ ก็แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็คือใส่อย่างนี้เลย อันเนี้ยปลอดภัยมาก ต่อไปก็จะเป็นพวกกระดาษเปียกต่างๆ อันนี้เราใช้ของ แบมแบมแลบ นะคะ อันนี้จะหมดละ อันนี้จะเป็นกระดาษเปียกแบบมีกลิ่นหน่อยนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเขากลิ่นตัวแรงๆอ่ะจะใช้อันนี้ แต่อันนี้ก็เป็นยี่ห้อบล็อกบ็อกนะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่แล้วเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบไม่มีกลิ่นนะ แล้วก็เช็ดก็จะเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไว้ใช้เช็ดทำความสะอาดเวลาที่ก่อนเข้าเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ซานต้าเขาเท้าเลอะพื้นดินพื้นหญ้ามาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคลีนตัวเขาก่อนที่จะเข้าไปในเต็นท์นอนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดนี่เลยผ้าต่างๆ ผ้าเช็ดตัว ก็คือถ้าให้ซานต้าว่ายน้ำก็จะต้องเอาผ้าเช็ดตัวมาหลายๆผืนนะคะ ก็บางคนถามว่าต้องเป่าตัวน้องหมาไหมอะไรอย่างเงี้ย คือของเราไม่ได้เป่านะ เพราะว่าอย่างมาเวลาหน้าร้อนๆอย่างเงี้ย เออเวลาเขาขึ้นมาเราก็จะเน้นเช็ดตัวเอาเยอะๆ แล้วก็ให้มันให้ให้เขาหมาดๆ แล้วก็ให้เขาอะเจาะพัดลมอะไรอย่างเงี้ยเอานะคะ มันก็แห้งแล้วนะ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่แน่ใจอะเรากลับบ้านไปเราก็จะอาบเขาอีกรอบนึง อาบแล้วก็เป่าขนใหม่อีกรอบนึงเวลากลับบ้านไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นหมวดสายจูง สายจูงอันนี้ก็คือสายจูงสำรองของเรา อันนี้จะเป็นแบบที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เปียกน้ำได้นะ อันนี้ เออ ก็ดีนะคะ อันนี้ของรับแวร์ ใช้มานานมากแล้ว เนี่ย ใช้มาจนแบบถลอกแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังใช้ดีมากเลย มันทน แล้วก็ไปคลิปกับพวกแบบต้นไม้หรือว่าขาโต๊ะขาเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายจูงที่เราใช้ประจำเหมือนกันนะ ก็เอามา แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นปลอกคอสำรองนะคะ อย่างสมมุติว่าตอนนี้ Santa เขาใส่ปลอกคออยู่ใช่ไหม เราก็มีสำรองเอาไว้เผื่อว่าเออเขาไปว่ายน้ำแล้วมันเปียก หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สำรองอันแห้งไว้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีอีกอันนึง เป็นสายจูงที่แบบเป็นแบบกระตุกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาอาบน้ำ อาบน้ำเขา เพราะว่ามันจะต้องถอดปลอกคออะไรอย่างเงี้ยออกเนาะ แล้วก็จะได้อาบเขาแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เปียกน้ำได้ด้วยเหมือนกันอันนี้ อืม ต่อไปสายจูงอีกแล้ว <laughs> สายจูงเยอะเหลือเกิน อันนี้มันจะเป็นสายจูงยาว ห้า เมตรนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนสลิงที่มัน ดึงกลับได้อัตโนมัติอย่างเงี้ย มันเป็นยาว ห้า เมตร แล้วก็มันเหมือนเอาไว้ใช้ตอนที่เราไปเดินเล่นกับเขาในในแคมป์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเวลาเราอยากให้เขารู้สึกอิสระหน่อย แบบให้เขาเดินไปดมนู่นดมนี่ เดินไปสำรวจได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ประมาณเนี้ยให้เขานะคะ เขาก็จะได้รู้สึกแบบอิสระขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆอันนี้มันก็ล็อกได้นะ มันก็จะมีตัวล็อกของเขา อันนี้ใช้มานานมาก แบบใช้มาตั้งแต่ซานต้าแบบเด็กๆเลยอะ แล้วก็ใช้ดีด้วยนะ ไม่ไม่ไม่พังไม่อะไรเลย ใช้แบบดีมาก เออ ของเยอรมันมั้งไม่แน่ใจ made in เยอรมัน ต่อมาอันนี้ก็อันนี้เอามาสำรองเผื่อเป็นไม้แทะของซานต้านะคะ ก็คือเผื่อเขาเบื่อ เผื่อเขาแบบว่าเออรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรทำ เราก็จะให้ไม้แทะอันเนี้ย เออ ไว้ให้เขาว่างๆ ให้เขาแทะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ถุง ที่เราแบบว่ารวบรวมของทุกอย่างเอาไว้แบบเวลาของมันเป็นของกระจุกกระจิกอะเนาะ ของชิ้นเล็กๆอะเราก็จะรวมไว้ในแบบถุงซิปล็อกแบบนี้ จะได้ง่ายต่อการหยิบนะ เวลาจะไปปุ๊บก็หยิบได้เลย ข้างในก็จะมีเป็นนี่อันนี้แชมพูนะคะ เรา เอาน้องหมาลงน้ำใช่ไหม เราก็ขึ้นมาเราต้องอาบเขาด้วยเนาะ ก็เอาแชมพูมาอาบ อันนี้ของ Chico Daily นะคะ ใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่ไว้ สำหรับแบบอาบน้ำแบบ เหมือนให้ซอกซอนขนทำความสะอาดได้ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางๆของยี่ห้อ Chico Daily เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็จะมีพวกเป็นอุปกรณ์แบบว่า หวีต่างๆเนี่ย หวี เนี่ยเราก็เอามาด้วยนะ Chico Daily อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบน่าจะสั่งจากใน Shopee นี่แหละ เออ ก็เอามาแบบว่าบางทีขนเขายาวไง เขาก็ขนพันกันก็เอามาหวีหลังจากอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็น first aid first aid อันนี้จริงๆมันก็ใช้กับคนก็ได้นะ ก็คือข้างในเราเรามีมีของทั้งคนไว้ด้วยอะแบบว่าพวกเบตาดีน พวกอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นของคน แล้วก็อาจจะมีเป็นแบบสำลงสำลีเช็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย เผื่อ เผื่อหมาเราแบบมีแผลมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ อืม ก็อันนี้ก็พกพกไว้ทั้งคนทั้งหมา อ่า ต่อไป ก็อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ สเปรย์นาโนนะคะ อันนี้ก็ของหมาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสเปรย์ฆ่าเชื้อที่แบบสมมุติว่าเขามีแผลมีอะไรอย่างเงี้ย เกิดบางทีเราอยู่ในแคมป์อย่างงี้ใช่ไหม บางทีเขาอาจจะแบบไปย่ำแล้วโดนอะไรตำอะไรบาดอย่างเงี้ย เราก็ใช้อันเนี้ยฆ่าเชื้อให้เขาก่อนได้นะคะ ก็เหมือนเป็นแบบยาแบบปฐมพยาบาลอะไรประมาณนี้เนาะ ก็พกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสเปรย์กันพวกแมลงสำหรับหมาโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็จะกันพวกแบบมดแมลงอะไรต่างๆแบบได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับน้องหมาด้วยนะคะ ก็ใช้มานานแล้ว อันนี้เวลามาแคมป์ก็ถ้าเจอที่ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยรู้สึกมดเยอะหรือแบบยุงเยอะแมลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะฉีดตามฝ่าเท้าหรือใต้ท้องให้ซานต้าอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าตามตัวซานต้าเรายังไม่ห่วงมาก ตัวยุงตัวอะไรเงี้ยเขาจะซอกซอนเข้าไปได้ยาก เพราะว่าซานต้าเขาขนเขาค่อนข้างยาวแล้วก็หนาใช่ไหม แต่ว่าเอ่อพวกตามฝ่าเท้าหรืออะไรที่มันเข้าถึงง่ายอ่ะ เราก็จะฉีดตัวนี้กันไว้นะคะ อันนี้เราก็พกไว้นิดหน่อยก็คือเป็น เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็คือกระดาษเปียกแหละ แต่มันเป็นกระดาษเปียกที่สำหรับเช็ดตาเช็ดหูเช็ดหน้าโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะของยี่ห้อบ็อกบ็อกเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เราก็เผื่อพกไว้แบบเขามีอะไรเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับหูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พกไว้อันเล็กๆนะ อืม ถุงเก็บอึ อันนี้จริงๆก็ต้องพกไว้อยู่แล้วเนาะ ถุงเก็บอึนี่จะบอกว่าเราพกไว้หลายแบบหลายที่มากๆเลยนะ คือแบบพกไว้ในกระเป๋าตัวเอง พกไว้เนี่ย เนี่ยถุงเก็บอึอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไปเนี่ยเราก็แบบว่าต้องพกไปตลอดนะ เนี่ยมันจะเป็นถุงแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เวลาน้องอึอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอาไปทิ้งถังขยะที่เขาแบบ เอ่อ เตรียมไว้ให้อะไรอย่างงี้นะ เออ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่า เออ มันไม่ใช่ว่า เอ้ย หมาเราไปอึตามธรรมชาติแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะ ก็คือเผื่อคนอื่นเขาเกิดมาเหยียบมาอะไร แล้วก็เชื้อโรคอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ก็ไอเทมถัดมานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือเป็นพวกน้ำให้ซานต้านะ ก็คืออันเนี้ย อย่างอันเนี้ยเองมันจะเป็นกระบอกน้ำที่พกพาไปได้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บความเย็นได้ด้วยนะ เนี่ย อันนี้ นี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบสองชั้น แล้วก็ข้างในเราก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำเย็นอะไรอย่างงี้ให้ได้นะ แล้วก็เวลาที่ให้เขาเนี่ย ก็จะให้ทางปากกระบอกนี้ได้เลยนะ เนี่ยเปิดออกมาปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ อ่า ก็อันนี้มันก็สะดวกตรงที่แบบว่าเวลาเราอยู่ในรถอย่างเงี้ย เราก็เก็บแบบเสียบไว้ตามแบบพวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตาม ตามช่องในรถที่เหมือนใส่พวกแก้วคนอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ เออ เราก็พกพาสะดวกดีนะคะ อันนี้เราก็ให้กินได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ ก็คือจะเป็นชามพับได้ อ่า ชามพับได้ อันนี้ สีน่ารักมากเลยนะ เออ ก็เป็น มันจะเป็นเหมือนซิลิโคนนะคะ ที่เราเหมือนกับว่าให้อาหารเขานะ เวลาที่เราให้ข้าวซานต้า เราก็จะเอาออกมาให้แบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆของซานต้าเองเขาก็มีหลายไอเทม มีถ้วยเซียร่าของพ่อซานต้าที่ซื้อมาให้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่มันก็เบา แล้วมันก็พกพาเก็บง่าย เนี่ย เก็บไว้ได้แบบแบนๆ อย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีที่เกี่ยวให้ด้วย แบบบางทีก็บางทีเราก็เอามาเกี่ยวกับกระเป๋าเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราพกไว้ในรถ เวลาจะให้กินอะไรในรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ก็พกมาตลอดเนาะ
สำหรับอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าซานต้าเนาะ ที่สำคัญเลยก็จะมีสมอบกสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสมอบกที่แบบยาวมากเลยนะ ประมาณ สี่สิบ เซนได้เลยนะคะ แล้วตรงหัวเขาเนี่ยก็คือจะมีเป็นเหมือนให้เราอ่ะสามารถผูกน้องหมา อ่าเดินวนรอบได้โดยที่ไม่ไม่พันกันเลยนะคะ อันนี้ก็สำคัญสำหรับบ้านเรานะ เพราะว่าซานต้าค่อนข้างเป็นหมาใหญ่เนาะ แรงเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีเราหาที่ผูกเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้อันนี้เป็นตัวช่วยได้นะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นเบาะรองนอนของซานต้านะคะ อันนี้เราก็ใช้ของวันไทกริสอยู่นะคะ เราก็จะไว้ปูเวลาที่ซานต้านอนกับเราในเต็นท์นะคะ ก็จะทำให้เขารู้ตำแหน่งด้วยว่าอ่าอันนี้ตรงนี้ที่นอนของเขานะ แล้วก็บางทีเวลาตอนกลางคืนนะคะ แบบอากาศเย็นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้ซานต้าเขาแบบมีที่ที่เออเขารู้สึกว่าถ้าเขาหนาวอะเขาก็จะมาซุกตัวตรงนี้ได้เนาะ ต่อมาเป็นคอร์ดสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าทริปไหนเราจะเอาไปนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทริปที่เป็นฤดูฝนนิดนึงที่แบบว่าพื้นมันมีความชื้นหรือว่าแมลงค่อนข้างเยอะ บางทีแบบเขาอาจจะนอนอยู่ตรงนอกเต็นท์แบบนานหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่ากางให้เขานอนได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นสายจูง Snow Peak นะคะ ก็หลายๆคนก็รู้จักยี่ห้อนี้กันอยู่แล้วนะคะ ก็จุดเด่นที่เราใช้สายจูง Snow Peak มานานเลยก็คือ อันเนี้ยมันจะมีความน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็สายจูงเนี่ยสามารถปรับความยาวได้นะคะ เราจะเอามาคาดเอวก็ได้ หรือเราจะเอาไปผูกกับต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าผูกกับขาโต๊ะอะไรต่างๆ คือมันแบบว่าสามารถที่จะปรับได้หลากหลายมากๆเลย อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสายรัดอกหรือว่า harness นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลอกคอในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่หลายๆบ้านก็ใช้นะคะ นอกจากก็ควบคุมน้องหมาได้ดีแล้วก็ยังเป็นเหมือนเครื่องแต่งตัวของน้องหมาได้ด้วยนะคะ สามารถแบบติดพวกแพทช์อะไรเท่ๆเข้าไปได้ด้วยนะคะ
ของ Santa จริงๆก็ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เอามา แคมป์อ่ะ เออ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามา เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มาเล่นน้ำของมันก็จะน้อยกว่านี้อีก นิดนึงอย่างเช่นสมมติว่าผ้าเช็ดตัวเราอาจจะไม่ได้เอามาเยอะขนาดนี้เราอาจจะเอามาแค่ผืนเดียวเผื่อเขาเปียกเผื่อเขาโดนฝนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่ต้องเอามาเยอะขนาดนี้แล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าอีกอันนึงที่มันเล็กกว่านี้ แบบชูชีพก็ไม่ต้องเอามาอะไรอย่างเงี้ยเออ ประมาณนี้นะคะโอเคเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆคนไหนที่แบบเอ้ยอยากจัดของให้น้องหมามาแบบแคมปิ้งมันต้องมีอะไรประมาณไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะหรือว่าคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีไอเทมแบบเด็ดๆมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาแนะนำซานต้าก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็เดี๋ยวอาจจะไปตามตามเหมือนกันนะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe Santa Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย